ทำงานก่อนจ้ะพี่น้องอ่าเบิ่งหมายายเค้นกับจักเป็นอย่างบุเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยน้องมูมู หาข้าวให้กินแล้วก็จักว่าเป็นจังไดเครียดให้ยายเค้นให้ใดบุ มันยายเค้นสิให้เบิ่ง เราเครียดให้ยายเค้นให้ใดบุ พี่น้อง เห็นเราบ่อยู่ในมุมมุมมืด เห็นบ่พี่น้องอ่ะ เบิ่งเราจะเครียดหยังหมูมานอน นอนหยัดอยู่จังสิเนาะพี่น้อง มูมู อีหลาเป็นหยังลูก มู อันนั้นมันฮ้อนก็ดอกเคยนอนอยู่พัดลมเป็นหยังคือเข้ามาหลีอยู่จังซี่บัดนี้ ฮะ พี่น้องเอ้ยเครียดหยังบุอ่ะ เบิ่งแหน่เบิ่งเรา ฮ้อนก็ฮ้อนอยู่ได้จั่งไหนหันหน้ามาดูไผว่าหยังให้ หมู เอา สร้างว่าแต่บ่เคยเป็นแล้วก็บ่เคยเข้ามามุมนี่จักเที่ย มันฮ้อนออกมาแม่สิเปิดพัดลมให้มามา ออกมาพี่แม่เปิดพัดลมมา มามา มาแม่เปิดพัดลมให้เร็วๆมาเร็วๆ มามาแม่เปิดพัดลมให้ มา มาแม่สิเปิดให้แล้วมา มาลูกมา เออออกมาแม่เปิดพัดลมให้แล้วนี่มามาพี่มาพี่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 แม่เปิดพัดลมอ่ะแม่เปิดพัดลมเอาเอานี่นี่นี่นั่งนี่นี่เข้าไปใต้นี่แม่เปิดให้นี่เอา เร็วๆโอ้ย แต่ละปลั๊กไฟผู้ขายอยู่ใส่น้อ เออ แม่เขียนหาปลั๊กไฟนี่นี่เข้าไปอยู่ใต้นี่เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้ อืม เขียดอีหยังน้อเขียดอีหยังน้อ บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น ปกติเราบ่เคยเข้าไปจังสันนี่พี่น้องเอามาพี่มาพี่ มาพี่แม่สิเฮ็ดให้ เปิดพัดลมละเปิดพัดลมละน่ะพี่น้องเราเคยอยู่เนาะ เราเคยอยู่ เราสิอยู่นี่ยายเค้นสิเปิดพัดลมให้เรา เรามา นี่